Good morning ตัวนี้นำเสนอนะจะเป็น มายา เอ้ย นาบีคอฟฟี่พูดผิด นาบีคอฟฟี่เนี่ยจะเป็นตัวที่จะช่วยให้ร่างกายเราสดชื่นตอนเช้านะ มีส่วนผสมเยอะแยะมากมายนะคะ ที่สำคัญไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานนะคะ จะใช้ไขมันของมะพร้าวนะจ๊ะ ให้ความกลมกล่อมละมุนนะคะทำให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ทานได้ตั้งแต่เช้า ก่อนนอนก็ทานได้นะ หลับได้ เพราะเพราะเราเป็นคนทานกาแฟเยอะ แต่ที่สำคัญกล่องละสิบซองอ่ะตัวนี้ทานได้เลย กล่องละสิบซองนะกล่องละสิบซอง ชงกับน้ำประมาณ เท่านี้เท่าแก้ว นะจ๊ะ จะหอม ละมุนละไมที่เปรียบกับยี่ห้อใดๆไม่ได้เลยในท้องตลาดอร่อยมาก พิสูจน์จากตัวเองที่เป็นคนชอบทานกาแฟนะ อร่อยมากค่ะทุกคน ลีนไขมันได้ด้วยนะคะ ระบบขับถ่ายจะดีขึ้น ผิวพรรณจะดีขึ้นนะคะ ร่างกายจะสดชื่นนะจ๊ะ แล้วก็รูปร่างจะดี พุงหมาน้อยจะหายไป สนใจติดต่อหลังไมค์นะคะ ส่งข้อความได้เลยนะ